ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพหล่อพระประดิษฐานบนพิพิธภัณฑ์โชติปัญโยหน้าตักกว้าง 10.80 เมตร สูง 15.32 เมตร และอัญเชิญพระประธานประดิษฐานในอุโบสถเชียงทองณวัดไตรสิกขาราม บ้านฝาง ตำบลแพทย์ อำเภอคำตะกร้า จังหวัดสกลนคร กำหนดการวันที่ 9 เมษายน 2566 เวลา 9:09 น.หล่อองค์พระเป็นปฐมฤกษ์วันที่ 13 เมษายน เวลา 9:09 น.หล่อพระเกศวันที่ 16 เมษายน เวลา 9:09 น.พิธีหล่อพระเศียรวันที่ 17 เมษายน เวลา 9:09 น.พิธีอัญเชิญพระประธานประดิษฐานยังอุโบสถเชียงทอง สามารถร่วมทำบุญและบริจาคผ่านบัญชีธนาคารได้ที่ธนาคารกรุงไทย สาขาพังโคน เลขบัญชี 419-347-3554 หรือธนาคารออมสิน สาขาอากาศอำนวย ชื่อบัญชี วัดไตรสิกขาราม เพื่อสมทบสร้างศาลาเชียงทอง และพิพิธภัณฑ์โชติปัญโย เลขบัญชี 020-3-827-0273 4 เพื่อเป็นพระพุทธบูชาและอาจาริยบูชา ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านด้วยเทอญ
พี่น้องเอ๋ย พระอาจารย์ใหญ่ ตั้งปณิธานเอาไว้ได้มีการก่อตั้งสร้างวัดใหม่ในแดนดินทินสกล ให้คนเห็นบ้านเกิดเนาเศร้ายังคือวัดนิเพทพลาราม วัดไตรสิกขาทั้งสองวัดได้ก่อตั้งเป็นสถานเผยแผ่มีหลายคนน้อยาแม่ญาติธรรมพี่น้องได้มารวมห่วมทาง เผยแผ่ธรรม เทศนากล่าวอ้างตามหลักแห่งธรรมบทสิ่งบ่ดีให้ละลดให้เฮ็ดตามของเขาเดินตามของพระพุทธเจ้าเอามาจาตานกล่าวสาธุชนชาวพี่น้องได้ลองลิ้มรสพระธรรมเทศนากล่าวย้ำจำง่ายๆได้มองเห็นเป็นประเด็นหลักคำสอนบอนหมู่เฮาได้เห็นนูพระอาจารย์ได้ชูเน้นเป็นหลักธรรมจำได้ง่ายอธิบายแจ่มแจ้งแสดงขอแม่นจริงบ่เคยหยุดอยู่นิ่งออกเผยแผ่กระแสธรรมกิจประจำของสงฆ์บ่ให้มีบกพร่องจาริกไปหลายหม่องตามภูเขาเอ้ยลำเนาป่า ตามห้อยองค์พระสัมมาได้ศึกษาตั้งหน้าหาคนต่อเติมสาธุชนก็มากเพิ่มได้หวังเพิงใบบุญสนองคุณความดีเฮ็ดตามของเขาสาธุชน ได้ไปมาห่มเต้ายามมีงานจนแน่นอังเป็น พลังตั้งหน้าเสริมคุณค่าศาสนามีว่าจาแก้กล้าฟังง่ายไพเราะเหมาะกับคนทุกวัย ได้รับฟังฟังแน่นเป็นแก่นกลางว่างตั้งขุมกำลังทั้งสมองที่ยิ่งใหญ่ปริญญากะบ่ได้ความรู้กะบ่หลายแต่พี่น้องเอื้อยอายได้ฟังเทศพระอาจารย์ใจเบิกบานมีความสุขแม่นทุกจนหนในนำคำสอนเอาไปใช้ในสังคมยุคใหม่ใจเย็นลงหูปลดปลงสิ่งรอบด้านพอฟังเรื่อยอยู่ประจำสถานีวิทยุทุกฝ่ายกำได้เปิดเทศนาธรรมพระอาจารย์สมภพคบคันหลายเรื่องจนชาวเมืองได้รับรู้บูชาคุณเกื้อหนุนโลกนับว่าโชคมากล้นมีคนกล้าเก่งพระธรรมสาธยายบอกย้ำให้ทำแต่แนวดีๆด้วยวจีไพเราะอ่อนหวานนวลนุ่มได้ให้สมเศร้าเสือสาธุชน เพียรธรรม ผู้ฟังเอ๋ย ปฏิบัติตามของธรรม เป็นประจำทุกคำเศร้าเอาธรรมเข้าใส่ใจ พระอาจารย์ได้คิดไว้อยากสั่งก็แปลงผลสร้างสังคมมนุษย์คน ให้เกิดผลเห็นได้เทศนาสอนสั่งให้บ่ยึดติดกับตำแหน่งแค่มีแห่งเทศได้บุญแท้ประเสริฐหลายจนบางเทือพระอาจารย์นั้นก็ได้นอนทั้งนั่งก็ยังทำกิจประจำบ่สำเร็จได้เหตุนำชาวบ้านเพิ่นต้องการบำเพ็ญสร้างแปลงหนทาง ให้มุมฟังหวังให้เห็นปองทางทางเข้าสู่นิพพาน เวลานั้นอันสังขารก็เลยแย่เป็นโตแปร เอ้ยสำคัญยิ่ง ผู้ฟังเอ่ยแสนเสียดายจริงๆร่างกายสุดหยุดอยู่นิ่งติงได้แต่ไฟเดียวเที่ยวหาหมอทุกทินที่ผู้ที่เพิ่นชำนาญการพ่อประทังสังขารขี่ยานยนต์หน่อย แม่นสิก้อยจะเว้าได้พอเพีย หูเรื่องเสียดายองค์สมภารเมืองกำลังเฮืองทั่วฟ้าโรคากำลวงเกินเฮ็ดให้เดินบ่ เฮ็ดให้เดินบ่ได้ เฮ็ดให้เว้าบ่ได้แต่ใจใหญ่ดังภูผาสองสายตาศรัทธาหักตัวไทยใจตั้ง กิจดีมนต์สาธุสิทธิทุกๆครั้งยังเต็มใจตั้งต่อศรัทธานำหลวงพ่อขอกุศล ที่ก่อไว้จงดลให้ดอกสวงเศร้า แล้วมาบัดนี้ทุกคนหนอ ขอย่อมือขึ้นใส่เก้าต่างทูปเทียนถวายสาธุชนทั้งหญิงชาย น้อมทรงพรพาคุณท่านสุขสำราญทุกวันมือคือจันเพ่งจ้าแจมโดยดังแก้มซอกซ่อนของก่อนตอนคำขอให้สุขยิ่งล้ำพร้อมทำทั้งกายใจของพยภัยโรคา อย่าได้มีมาตองอย่ามีหมองใจเศร้ามโนใน ให้ใสซื่นสุขกายใจราบรื่นทุกคืนมือผ่องใส สาธุชนยังหวังได้อาศัยเพิงบารมีให้อยู่ดีมีแห้งหักแพงพระคุณท่านเป็นพลังสรรสร้างศาสตร์พุทโธให้เฮืองหุงจะรุ่งชาติให้ก้าวหน้าสมพานกาดังตะวันอายุนั้นให้ยืนยิ่งยาวนานสุขสำราญกายใจหมู่ภัยยามาไกลเป็นหลักชัยให้ไทยบ้านสาธุการทุกเศร้าคำ พระอาจารย์ใหญ่เอ๋ย ได้ลำแลแผ่กัง พลัง เพิ่ม อยู่บ่เศร้า บุญเฮาเอ๋ย โอ้ยหนอ ชาวไทย เออ